3 เหรียญ 45,000 บาท จริงหรือหลอก เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ ก็ประมาณว่าเดินตามนักสะสมนะครับ ผมมีข้อมูลมีการอัปเดตจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำแล้วก็ให้ดูเหรียญจริงด้วยนะครับ ที่ มีการลงขายกันนะครับ 3 เหรียญนะครับ 1 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับ 3 เหรียญขายในราคา 45,000 บาทนะครับ เป็นเหรียญ1 บาท 5 บาท 10 บาท เนื้อทองแดงผิดเนื้อในตลับเกรดนะครับ ตามรูปเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ <coughs> ที่มีการลงขายจริงๆ ในกลุ่มซื้อขายกลุ่มนักสะสมนะครับ <coughs> พิเศษยังไงนะครับ เหรียญนี้นี่นะครับ เหรียญปกติจะเป็นรูปของด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญปกติโลหะ2สีนะครับ ของเหรียญ10 บาท แต่ว่าเหรียญที่มีการลงขายนะครับ เป็นเหรียญ MTO นะครับ ก็คืองานสั่งทำนั่นเองนะครับ <coughs> งานสั่งทำอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นงานที่ผลิตในกรณีพิเศษนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ ไม่ใช่เหรียญดัดแปลงนะครับ MTO นี่คือเหรียญแท้นะครับ <coughs> อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญ1บาทก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเห็นไหมครับ เหรียญปกติก็ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เหรียญที่ผมมาทำคลิปให้ดูก็คือเป็น MTO เนื้อทองแดงด้านขวามือนะครับ การตรวจสอบนะครับ ยกตัวอย่างเหรียญ5บาท <coughs> เหรียญ5บาทปกตินะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 7.5 กรัมนะครับ แต่ว่าเหรียญเนื้อทองแดงน้ำหนักจะเบากว่านะครับ อยู่ที่ 6.6 กรัมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับที่มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ <coughs> เป็นการยังไงอ่ะ เดินตามนักสะสมนะครับ ผมมาทำคลิปนำเสนอว่าเหรียญแบบนี้ก็มีอยู่จริงนะครับ รุ่นใหญ่ๆ รุ่นเก่าๆ เขาเก็บเหรียญแบบนี้กันนะครับ เหรียญ <coughs> ผิดเนื้อนะครับ หรือที่เรียกว่า เหรียญ MTO นั่นเองนะครับ MTO แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตในกรณีพิเศษนะครับ พบเจอได้น้อยมาก เล่นกันเหรียญหนึ่งอ่ะ ถ้าแยกตลับนะครับ ก็คือ ตลับละ 15,000 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทก็ 15,000 เหรียญ5บาทก็ 15,000 แล้วก็เหรียญ1บาทก็ 15,000 นะครับ ในตลับเกรด เพราะว่าชุดเนี้ยเขาขาย 3 เหรียญ 45,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ผมมานำเสนอนะครับ ขอยืนยันขอ confirm นะครับ ว่าข้อมูลถูกต้อง 100% นะครับ เป็นข้อมูลจริงนะครับ ของนักสะสมรุ่นใหญ่ แล้วก็ <coughs> มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ แต่บอกไว้เลยนะครับ เหรียญแบบนี้พบเจอได้ยากมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีถึง 20 เหรียญหรือเปล่านะครับ ก็ <coughs> มาแนะนำให้ดูแล้วก็เป็นความรู้เป็นข้อมูลก็แล้วกันนะครับ หรือว่า ใครมีก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับถ้าเกิดว่าซื้อไหว <coughs> สู้ไหวผมก็จะลองเสนอราคาดูนะครับแต่ก็คือต้องเป็นเหรียญแท้เท่านั้นนะครับการตรวจสอบก็มีนะครับก็คือตรวจสอบน้ำหนักหรือว่า <coughs> ทดสอบเนื้อโลหะก็ได้นะครับไปตรวจสอบเนื้อว่าเป็นเนื้ออะไรมีเปอร์เซ็นต์ทองแดงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าได้เหรียญจริงมาเมื่อไหร่หรือว่ามีโอกาส ได้ครอบครองเหรียญจริงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แนะนำนะครับคอนเซปต์เดินตามนักสะสมรุ่นใหญ่เขาเล่นอะไรกันเขามีอะไรกันผมจะมาทำคลิปแนะนำแล้วก็รีวิวเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นข้อมูลให้กับ FC ได้รับทราบกันทั่วๆกันนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ